สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาอยู่กันในวัด คลองเจ้าครับเนาะอยู่ในเขตอำเภอบางน้ำเปรี้ยวครับพี่น้องเนาะ แต่อยู่ในเขตเฉยๆนะครับ พี่น้องก็จะ เดินทางมาง่ายนะครับ พี่น้องใครจะมาเคารพกราบไหว้เนาะ ก็มีทั้งสมเด็จพุทธจารย์โต มีทั้งพระพุทธชินราชแล้วก็มีหลวงพ่อที่ คาดว่าท่านคงจะสร้าง สร้างวัดนี้ขึ้นมานะครับ พี่น้องแล้วก็ เอ่อจะมีกำนันนะครับกำนันนี่น่าจะเป็น ผู้ที่ถวาย เนาะถวายที่ดินหรืออะไรแบบนี้นะพี่น้องนี่ กำนันคล้อยครับ เขาก็เอา รูปปั้นท่านมาไว้นะครับ นี่ก็มี หลวงพ่อโสธรครับเนาะ หลวงพ่อโสธร เหลืองทองเลยพี่น้องเนาะ แล้วก็จะมีเราๆว่า เอ่อ น่าจะเป็นจำลองนะครับเนาะพระพุทธบาทจำลองนะพี่น้องนี่ครับนี่ นี่ครับสวยมากเลย นู้นก็สวยครับองค์นู้นก็สวย ใครเห็นก็ขอพรได้เลยนะพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาเดินบริเวณรอบๆวัดนะพี่น้องเนาะก็ นู่นก็เป็น นู่นครับตรงก็จะเป็นท่าน้ำ นู่นครับที่มีเอ่อเขาปั้นควายและมีรูปอะไรนู่นครับ นู่นก็เป็นศาลาครับศาลาอเนกประสงค์ หรือศาลาไว้ทำบุญนะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็น พระอุโบสถเก่าครับ นี่พระอุโบสถเก่าครับพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็นพระอุโบสถใหม่ครับเพื่อนๆเนาะ พระอุโบสถใหม่สีขาววันนี้พอดีเป็นวัน คล้ายวันเกิดของหลวงพ่อท่านด้วยพี่น้องเนาะก็ มี ญาติโยมครับ เนาะมีญาติโยมพุทธศาสนิกชนอะไรนี่ก็ กำลังเดินทางมาครับส่วนช่วงนี้ก็ช่วง สายๆอยู่ครับอาจจะมีการ หล่อพระก็ด้วยนะพี่น้องนู้นเห็นไหม น้องที่เห็นถังแก๊สตั้งอยู่ไหมครับเนาะ นี่ถังแก๊สตั้งอยู่ มันก็จะน่าจะมีพิธีการช่วงบ่ายนะครับพี่น้องเพราะว่าอาหารหวานข้าว อะไรอย่างนี้ก็ญาติโยมก็ได้เตรียมแล้วครับได้เตรียมแล้วอันนี้ก็จะมี นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ เป็น แม่ตะเคียนครับแม่ตะเคียนแต่วันนี้ เอ่อวันนี้ก็ มีมีโบครับมีผ้าโบเนาะก็นี่มาขอพรผมก็ขอพรไปแล้วเนาะ ขอพรเผื่อเพื่อนๆด้วยให้ดวงดีมีโชค ให้ร่ำให้รวยอย่างนี้นะพี่น้องนี่ทางนี้ก็จะเป็น เอ่อ หลวงพ่อสำเร็จครับหลวงพ่อสำเร็จแล้วก็หลวงพ่อทันใจนะพี่น้องนะ นี่ครับจะเอาบรรยากาศให้ดูครับ นี่หลวงพ่อสำเร็จหลวงพ่อทันใจเนาะ นี่ครับใครจะมาขอพรก็ เรียนเชิญได้นะครับ วัดคลองเจ้า นะอยู่บางน้ำเปรี้ยวครับฉะเชิงเทรา นี่ครับก็มาดูกันใกล้ๆ นะครับ นี่ครับใครจะขอพรใครจะมา อธิษฐานอะไรให้ยก ยกช้างนะพี่น้องเนาะยกช้างก็ จะมีไหเสี่ยงโชคด้วยนะพี่น้องนะอยู่ใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับจะมีหลวงพ่อ หลายๆองค์ครับก็แล้วแต่ แต่วัดนี้คาดว่า พระอุโบสถใหม่ยังไม่ได้ ฝังลูกนิมิตนะครับพี่น้องเนาะ ก็เห็นพระอุโบสถอยู่นี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับ นี่ นี่พ่อครัวแม่ครัวก็เตรียมงานแล้วพี่น้อง ก็น่าจะเป็นช่วงช่วงบ่ายช่วงเย็นนะเพราะเลยไปนู่นเห็นไหมพี่น้อง เอ่อเลยไปนู่นจะเป็นโต๊ะเก้าอี้นะครับ เอาไว้รับแขก นี่ครับนี่ก็จะมีช้างมีท้าวเวสสุวรรณ นี่ครับบริเวณวัดนึกว่าพระประธานนะครับ ใครมีโอกาสก็แวะเวียนมาเคารพกราบไหว้ได้ได้นะพี่น้องนะเนาะ นี่ครับบรรยากาศก็ร่มรื่นครับ ใครมาพักมาผ่อนก็มีคลองด้วยนะ เออแต่คงจะอยู่ไกลครับ เออเดินไปก็ต้องใช้เวลา หลายนาทีนะพี่น้องเนาะ นี่ครับตอนนี้ก็มี เอ่อพนักงานครับพนักงานเขาก็ เอ่อคอยดู ไฟนะครับคอยดูไฟดูแก๊สอย่างนี้พี่น้อง อาจจะมีการหล่อพระนะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับเอาบรรยากาศให้ดูกันแบบนี้ครับ พระอุโบสถหลังใหม่ตอนนี้ อากาศก็ชัดเจนมากเลยพี่น้องชัดเจนเลยครับ เออร้อนชัดเจนนะพี่น้องเนาะวันนี้ไม่มีฝนครับ นี่ครับเอาบรรยากาศทั่ววัดบริเวณวัดมาให้ดูเลยพี่น้องเนาะ เรียนเชิญทุกท่านนะครับพี่น้องทั่วโลกเลย มาได้ครับไปมาสะดวกครับติดถนนสามศูนย์สี่นะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้พี่น้องทุกคน ดวงดีมีโชคนะครับสวัสดีครับ